จับแน่นๆนะเพื่อน
จัดไปมึง
เฮ้ยพวกมึงลืมอะไรกันหรือเปล่า
เออว่ะลืมอะไรวะ
ลืมหัวใจไว้กับใครหรือเปล่า
พวกมึงลืมนี่
กูไม่ใส่วะ
กูว่าไม่ใส่
เด็กวัยรุ่นเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน ชั่วโมงละ 3 คน และมีสถิติจากการไม่สวมหมวกกันน็อกมากถึงร้อยละ 50 สถิติการเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์สูงสุดถึงร้อยละ 82.11 และมากกว่าร้อยละ 44 ผู้ประสบอุบัติเหตุไม่ทำประกันภัยพรบ
เตือนพวกมึงแล้วใช่ไหม เจ็บแค่คนเดียวกูจะไม่ว่าเลย นี่เสือกชนคนอื่นไปด้วย จะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ปี 2566 มีสถิติการใช้สิทธิพรบจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์มากถึงร้อยละ 83.75
น้องน้องน้องรู้สึกตัวไหมน้อง ได้ยินพี่หรือเปล่า อุบัติเหตุจะเกิด เราอาจห้ามไม่ได้ แต่จะทำยังไงให้เกิดการสูญเสียน้อยที่สุด
ประกันภัยพรบไงพี่ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญ
ใช่แล้วครับ เพราะถ้าคุณมีพรบคุณมั่นใจได้เลยว่าจะมีความคุ้มครองดังนี้
คุ้มครองกรณีเสียชีวิตไม่เกิน 500,000 บาท
คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 80,000 บาท
คุ้มครองกรณีสูญเสียอวัยวะตั้งแต่ 200,000 บาท ถึง 500,000 บาท
และยังมีค่าชดเชยรายวัน กรณีรักษาตัวในโรงพยาบาลวันละ200 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 วัน
ให้ความสำคัญกับการทำพรบกันเถอะครับ เพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรัก